สวัสดีครับ ต่อไปนี้จะเป็นการทดลองชุดสาธิตและใบงานครับ จะเป็นการทดลองใบงานที่สอง ซึ่งใบงานที่สองจะเป็นใบงานวงจรกระบอกสูบสองทาง จะเริ่มทำการทดลอง การทดลองที่หนึ่งก่อนครับ จะเป็นใบงานวงจรการทดลองกระบอกสูบสองทางโดยตรง เรามาเริ่มจากการจ่ายลมนะครับ เข้าไปที่ชุดปรับปรุงคุณภาพลมอัดก่อน และทำการจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ไปที่ Switching Power Supply Box ครับ เรามาเริ่มจากวงจรกำลังกันก่อนเลยครับ วงจรกำลังจะเริ่มจากเครื่องอัดอากาศมาที่ชุดปรับปรุงคุณภาพลมอัด และจากชุดปรับปรุงคุณภาพลมอัดจะออกมาที่ solenoid valve ห้าทับสอง ออกจาก solenoid valve ห้าทับสอง ไปเข้าที่ด้านลูกสูบของกระบอกสูบและอีกรูนึงครับ ไปที่ด้านก้านสูบ ครบวงจรกำลังแล้วครับ ต่อไปเป็นวงจรควบคุมครับ ซึ่งวงจรควบคุมเราจะเริ่มจากการจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้าไปที่ Switching Power Supply และเมื่อออกจาก Switching Supply จะเป็นไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์และไฟ ศูนย์ โวลต์ ซึ่ง ศูนย์ โวลต์ผมจะให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ มาทำการต่อจัมป์กล่องก่อนนะครับนี่ผมไปวะนี่และสีแดงจะเป็นไฟบวกครับ หรือไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์ออกจากไฟบวก ยี่สิบสี่ โวลต์ เราจะไปเข้าที่สวิตช์ เอส หนึ่ง นะครับ ออกจากสวิตช์ เอส หนึ่ง เราจะไปเข้าที่ solenoid valve ตัวที่หนึ่ง และ จ่ายไฟเลี้ยงให้กับ สวิตช์ เอส สอง ออกจากสวิตช์ เอส สอง ไปที่ โซลินอยด์วาล์ว ตัวที่สองครับ และ อย่าลืมนะครับเราต้อง ต่อไฟศูนย์โวลต์เมื่อออกจาก โซลินอยด์วาล์วทั้งสองตัวครับ ชึบ โอเค อ่ะ เรามาทำการทดลองครับเริ่มจาก ทำการเปิดวาล์วลม และ เปิด สวิตช์ของ Switching Power Supply การทดลองคือเมื่อกดสวิตช์ เอส หนึ่ง กระบอกสูบจะเคลื่อนที่ออกและเมื่อปล่อยมือ กระบอกสูบยังคงเคลื่อนที่ออกค้างอยู่ครับ และเมื่อกดสวิตช์ เอส สอง กระบอกสูบเคลื่อนที่กลับนั่นเองครับ โอเคครับจบการทดลอง ที่หนึ่งครับ